ช่วงนี้ยังติดหนังจีนอยู่เลยเพื่อน
ยังออกจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้ใช่ไหม
แต่ติดนี่กะวันน้อยแรกรักในคุณหนูมิงฐานน่ารักมาก
คือตั้งแต่คุณบอกนะผมก็บอกว่าในหน้า TikTok ของผมเนี่ยนะครับในหน้า TikTok เนี่ยนะฮะ มันก็ขึ้นเรื่องนี้บ่อยมากทั้งที่ผมไม่ได้ดูนะเรียกว่าดังจริงผมยอมรับ
โอ้โหอย่างเยอะนะ น้องน่ารักน้องน่ารัก
อ่ะแล้วคุณติดใจฉากไหน
ไอ้อันนี้ไฮไลท์มากคุณของจริงเนี่ยบทประพันธ์ยาวเป็นหน้าเลยแต่ว่าอันนี้คือฉากขอพรคือต้องเข้าใจว่าในเรื่องเนี่ยนางเอกโดน เรียกว่าคู่ครองโดนแย่งใช่ไหมก็เลยต้องหาคู่ครองใหม่แต่ครับ
อืม
ก่อนหน้านั้นเขามีไอโทพระพุทธองค์เว้ยเคยได้ยินไอโทพระแม่ไหมเออนั่นแหละ
อ๋อโอเค
ไปดูก่อนไปขอก่อน เล็บเล้นเลยแบบเนี่ย เล็บเล้นเลยแบบเนี่ย เล็บเล้นเลย น้องเขาต้องการฮะคุณหนูหมิงถานนางเอกของเรื่องนะ
เขาว่าไง
ไม่ต้องถึงกับเป็นเชื้อพระวงศ์ตระกูลขุนนางนักปราชญ์อะไรก็ได้
อ่า
นี่แต่ชอบทั้งความสามารถและรูปลักษณ์ภายนอก ด้านความสามารถสอบชุนเวยก็เหมือนจองหวนนะได้ระดับหนึ่งก็พอคือมึงต้องคาติด 1 ใน
สัตว์
6อะ
<chuckles> สัตว์
นึกสภาพแบบว่า
<chuckles>
เนอันดับ5อะไรเงี้ยหน้าตาต้องหล่อถึงจะเหมาะสมกับคู่ควรกับข้าน้อย
แหม
แน่นอนว่าทรัพย์สินมีมากหน่อยย่อมดีกว่าเช่นนี้สามีภรรยาจะได้ใช้ชีวิตคู่ได้ผ่อนคลายยิ่งขึ้น
<chuckles> ไอ้สัตว์ เหี้ย ไม่โลภ
กูก็นึกว่าแบบ
ไม่ค่อยโลภเลยเนาะ
มีทรัพย์สิน มากหน่อยก็ย่อมดีกว่าแล้วก็นึกแบบเท่าไหร่วะไม่มีกิจการหรือจนก็ไม่เป็นไรแต่ขอรับรองข้าน้อยจะได้กินโจ๊กรังนกตลอดเวลา
อื ม สัตว์ทำยังก็ถูกรังนกอะ <chuckles>
<laughs> ทุกฤดูกาลสามารถเรียกช่างมาตัดเย็บเสื้อได้สักหลายหีบหลายหีบด้วยนะมึง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ชุดสองชุดด้วยนะหลายหีบนะ
เออเครื่องประดับแบบใหม่ก็ขอให้ได้มาครอบครอง
โอ้โห
ส่วนแม่สามีต้องเป็นคนดีเข้าหาง่ายต้องไม่สร้างกฎเกณฑ์รายวันมากลั่นแกล้งสะใภ้
เย่
ญาติญาติขอให้อยู่กันอย่างเรียบง่ายและห้ามมีคนรักในวัยเด็กหรือญาติพี่น้องที่รักกันมาก ส่วนสูงขอสูงเกิน7 ชือหนึ่งนะฮะประมาณ10 นิ้วนะก็คือพูดง่ายสูง170นั่นเองในแบบเลยคือตอนนี้
<chuckles> ไอ้สัตว์
มึงนี่ตกรอบแล้ว <laughs> ร่างกายต้องแข็งแรงบึกบึน
<chuckles> เหี้ย โอ
หากเป็นคนฝึกยุทธจะให้ดีต้องฝึกกระบี่อะไรทวนของคนอื่นมันแย่แค่ไหน
้
<laughs> ท่วงท่าสง่างาม
คือบ้านนอกไงมันไม่ใช่เจ้าชายคุณองค์ชายคุณชายแต่เขาจะฝึกกระบี่กัน
ถามทำไมรู้ไหม ยามสามีฝึกกระบี่เนี่ยจะได้เล่นฉินไปด้วยคือนางเอกเขาเล่นฉินเก่ง
อ๋อเล่นดนตรีแบบควบคู
เดี๋ยวกู
่
พรุ่งนี้นี่ก็บอกว่าจะมาใหม่คือเงื่อนไขเนี่ยกลัวไม่พลาดเดี๋ยว
ไม่กลัว
เผาเขียนเผาถวายเลย
ลืมเหรอ กลัวลืมกลัวจะลืม
ใช่ ถ้าสมใจเนี่ย
ก็สมควรที่ลืมหรอกยาวขนาดนั้น
เดี๋ยวจะหลอมองค์พระมาให้และถวายความธูปหอมนี่ครับแล้วนางเอกได้อย่างที่ต้องการครับพระเอกนี่คือเชื้อพระวงศ์จริงๆ
โอ้